เกิดอะไรขึ้นกับกีฬาของมาเลเซีย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงเลวร้ายอย่างนี้ กรุงพนมเปญจะจารึกอยู่ในหน้าหนังสือประวัติศาสตร์ ว่าเป็นการแสดงที่เลวร้ายที่สุด ของมาเลเซียในประวัติศาสตร์ซีเกม นี่เป็นเรื่องยากที่จะกลืนกิน เมื่อพิจารณาว่าจำนวนนักกีฬาของมาเลเซียที่ส่งไปยังกัมพูชานั้น ไม่ได้สะท้อนให้เห็น จากการได้รับเหรียญทองเพียงเล็กน้อย และอันดับที่ 7 โดยรวมย่ำแย่ พิจารณาสิ่งนี้มาเลเซียพาเหรดนักกีฬา 677 คน เข้ารอบใหญ่สุดอันดับ 5 มีไม่ถึง 300 คน แต่พวกเขายังไม่สามารถบรรลุเป้าหมาย 40 ทองได้ เพื่อเติมเกลือให้กับอาการบาดเจ็บ เจ้าภาพกัมพูชาและสิงคโปร์จบอันดับก่อนมาเลเซียในอันดับเหรียญ เป็นเรื่องน่าอายสำหรับมาเลเซีย เมื่อพิจารณาถึงความก้าวหน้า ทางวิทยาศาสตร์การกีฬาของเรา และเงินลงทุนหลายล้าน เป้าหมายจะสำเร็จได้หากมาเลเซีย มีความแข็งแกร่งในกีฬาว่ายน้ำและกรีฑา มาเลเซียคว้าเหรียญทองเพียง 6 เหรียญ หรือคิดเป็น 6.89% ของ 87 เหรียญทองในกีฬาทั้งสองประเภท สิงคโปร์จบเหนือมาเลเซียด้วย 48 ทอง เนื่องจากความสามารถในการว่ายน้ำคว้า 22 จาก 39 ทองที่มีให้ และในกีฬาฟันดาบซึ่งทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ได้ 6 รายการ อย่างไรก็ตาม มาเลเซียยังเสียเหรียญทองในกีฬาคริกเก็ตฮอกกี้ในร่ม และเซปักตะกร้ออย่างคาดไม่ถึง รวมเป็น 6 เหรียญทอง โดยรวมแล้ว มาเลเซียคว้าเหรียญทองได้ 34 เหรียญ โดย 17 เหรียญมาจากนักกีฬาโอลิมปิก เช่นกระโดดน้ำว่ายน้ำฮอกกี้และกรีฑาสำหรับหลายๆคน การออกนอกบ้านถือเป็นความล้มเหลวครั้งใหญ่ และอาจส่งผลไม่ดีต่ออนาคต ของวงการกีฬามาเลเซีย แต่แฟนๆต้องเข้าใจว่าซีเกมกลายเป็นละครสัตว์ โดยประเทศเจ้าภาพ มักจะเสนอเหรียญทองให้มากขึ้นในงานต่างๆ รวมถึงกีฬาพื้นบ้านที่พวกเขาถนัดด้วย ในปีนี้มีกีฬาแปลกๆ เช่นคัมบอกเทอร์ศิลปะการป้องกันตัวของกัมพูชา ทิกบอล อานิส ศิลปะการป้องกันตัวโดยใช้ไม้เท้าของฟิลิปปินส์ และชิโลน จัดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อบางประเทศ กัมพูชาซึ่งมีนักกีฬา 896 คน กลายเป็นทีมสหประชาชาติ ซึ่งมีบุคคลต่างชาติ จำนวนมากเข้าร่วมแข่งขัน ในกีฬาประเภทต่างๆ อย่างไรก็ตาม กัมพูชาไม่ได้มีเพียงประเทศเดียว เนื่องจากฟิลิปปินส์ไทยลาวและอินโดนีเซีย ก็มีผู้เล่นที่แปลงสัญชาติเช่นกัน โดยเฉพาะในกีฬาบาสเกตบอล เก็บตกหลังจบเกมกีฬาแห่งเมืองเทลดา